อย่างพื้นที่นี้ที่ผมอยู่เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักวันที่ 30 31 1 2 ในระดับ 15 ถึง 40 มิลนะ บางวันก็ตก 7 ชั่วโมง บางวันก็ตก 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วพอวันที่ 3 ฟ้าเปิดครึ่งวัน เริ่มมีอาการประมาณเนี้ยเนี่ย ให้ดูนะแห้งกรอบ พอวันที่ 4 เมื่อวานฟ้าเปิดเต็มวัน ในอุณหภูมิที่ก็แดดเดี้ยแดดจ้าเลย แล้วฟ้าเปิดเต็มวันนี่ ผลที่ได้ก็คือนี่ครับ เห็นไหมสังเกตไหมว่าดอกมันจะมีอาการเหี่ยวแห้งแพ้ใบนี่เห็นไหมสังเกตไหมครับ เห็นไหมนี่ ช่อนี่แห้งแห้งแห้งเป็นช่อๆเลยเห็นไหมแห้งเป็นช่อๆเลยนี่ เด็ดมาให้ดูก็ได้นี่เหี่ยวเลย เหี่ยวแห้งนี่เป็นช่อๆนี่เห็นไหมนี่ ช่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มมีการเหี่ยวเห็นไหมเห็นไหมแล้วสังเกตไหมว่าช่อที่อยู่เป็นช่อไหนเนี่ยดู ช่อที่เป็นระยะรุ่นพี่เนาะแล้วที่มาดูช่อนี้เห็นไหมไอ้ที่เหี่ยวแห้งมันจะเป็นช่อน้องๆที่ตามเข้ามาเห็นปะช่อน้องๆช่อน้องๆหรือช่อที่ไม่ใหญ่แล้วมีดอกน้องตามมาเนี่ยมันก็จะมีอาการเหี่ยวแห้ง ซึ่งถ้าดอกใครอยู่ระยะเนี้ยนะ แล้วเจอสภาวะฝนตกฟ้าปิด ผมใช้คำว่าต่อเนื่องนะ 3-4 วัน ตกหนักมากนะ เพราะพื้นที่ผมตกระดับ 15-40 มิลตลอดนะครับ แล้วคราวนี้ปัญหาคือเวลาฟ้าเปิดมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการดูดน้ำและการคายน้ำมันไม่สมดุลกัน บวกกับอะไรรู้ไหมครับ บวกกับช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาฟ้ามันปิดตลอดเลย การเคลื่อนย้ายอาหารในท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยการเคลื่อนย้ายอาหารน่ะไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆที่มาตามท้องกิ่งอ่ะมันเคลื่อนที่ได้น้อย และที่สำคัญเลยนะครับ แคลเซียมที่มันเคลื่อนย้ายมาจุดเจริญเนี่ยมันจะต่ำมาก เพราะว่าแคลเซียมมันอาศัยการคายน้ำก็คือการเปิดปากใบอ่ะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายแคลเซียมมายังจุดเจริญก็คือบริเวณดอกนะครับ เพราะฉะนั้นความสมดุลการดูดน้ำคายน้ำหลังภาวะฝนตกต่อเนื่องนะครับ พอฟ้าเปิดแรงๆอ่ะความไม่สมดุลกันและอาหารที่ไม่ผมใช้คำว่าการเคลื่อนย้ายอาหารที่มันต่ำเนี่ยการเคลื่อนย้ายอาหารที่น้อยมากเนี่ยมันทำให้เกิดอาการแพ้ในช่อหรือมีอาการดอกแดงดอกแห้งกรอบนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ส่วนไหนเป็นไหมส่วนไหนเป็นไหม ผมเมื่อคืนเมื่อวานนะได้รับแชทมา 4-5 คนอยู่กับภาวะที่มันเกิดเหมือนผมเลยเนี่ยคืออาการ คือมันจะมีสถานการณ์นี้ก่อนฝนตกฟ้าปิด 3-4 วัน แล้วตกในปริมาณที่มากนะคือผมเนี่ยตกระดับ 15-40 มิลบางวันก็ตก 4-7 ชั่วโมงก็มีนะครับ แล้วอาการมันจะเกิดคือหลังฟ้าเปิด 1-2 วันถ้าวันไหนแดดแรงๆนะ ใบผมมันตั้งชี้เด่อย่างนี้เลย คือมันเป็นสัญญาณของการเทคเอ็นหรือตัวน้ำขึ้นไปค่อนข้างเยอะ ไอ้ความสมดุลการคายน้ำกับการดูดน้ำที่รากที่มันอิ่มน้ำมาตลอดเนี่ย ซึ่งมันดูดน้ำได้ไม่เต็มที่แต่ใบมันคายน้ำ 100% แล้วเนี่ย บวกกับ ในระหว่างฟ้าปิดอ่ะอาหารที่เคลื่อนมายังจุดเจริญมันจะค่อนข้างต่ำเพราะการคายน้ำมันน้อย นะครับโดยเฉพาะแคลเซียมซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญที่ทำให้เป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อเซลล์นะครับ มันเคลื่อนที่ได้น้อยมันก็เลยเกิดอาการนี้เกิดขึ้น บวกกับ ต้องบอกก่อนนะบางแปลงเกิดมากบางแปลงเกิดน้อย ปัจจัย ต่างกันอาหารในต้นคุณเยอะไหม สภาพแปลงคุณโล่ง แล้วก็เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอากาศในแปลง ง่ายหรือยากอย่างแปลงผมเนี่ย มันถือว่าเปลี่ยนแปลงง่ายเพราะอะไร ดินล้น โคกห่าง มันก็เลยมีการกระชากน้ำอะไรที่ค่อนข้างแรงกว่าแล้วก็การสวิงของฮอร์โมนต้นไม้หรือสมดุลของต้นมันจะค่อนข้างแรงกว่าไม่เหมือนแปลงที่ทึบๆแล้วก็คาดโคนนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นถาม แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ไงคือต้องบอกก่อนนะไอ้ที่แห้งไปแล้วเนี่ยถามว่าทำอะไรได้ไหมผมก็ตอบว่าไม่ได้แต่สิ่งที่จะทำก็คือเราจะทำยังไงให้สิ่งที่เหลือมันไปต่อให้ได้ คราวนี้ไอ้สิ่งที่เหลือจะไปต่อมันจะไปต่อได้ยังไง เมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาหลักก็คือ ในระหว่างฟ้าปิดมันมีการเคลื่อนอาหารและพลังงานมาที่จุดเจริญต่ำมาก และมันเกิดการแพ้หรือแห้งกรอบเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าณตอนนี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำมีอยู่2เรื่องนะครับมีอยู่2เรื่อง1คือการเติมอาหารเข้าไปที่ดอก เติมอาหารเข้าไปดอกคราวนี้การเติมอาหาร เข้าไปที่ดอกมีอะไรบ้างสิ่งที่ผมแนะนำหนึ่งเลยสำคัญเลยแคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้สำคัญมากสามารถเบิ้ลโดสเข้าไปได้เลยนะครับ กลุ่มน้ำตาลทางด่วนอะมิโน เติมเข้าไปได้เลยนะครับผม ปุ๋ยตัวท้ายสูง สามารถเติมเข้าไปเลยเช่นสูตร73 30 62 26ขอให้เป็น ratio ประมาณ1 2 3 1 2 4 1 2 5เติมเข้าไปได้เลย นะครับ สามารถบวกเข้าไปนะครับ สามารถบวกกลุ่มสาหร่ายไปได้ไหมก็ได้นะครับผมคราวนี้ปัญหามันอย่างนี้ครับ เราฉีดเข้าไปแล้ว มันคือการเติมอาหารเร่งด่วนเข้าไปนี้ ไอ้ที่ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็หลุดมา มันก็เริ่มใสขึ้นเพราะเมื่อวานแดงกว่านี้เมื่อวานแดงกว่านี้ตอนนี้เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับ